สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ เอฟ ซี บอสโจ เอฟ ซี ลาน้อยอุ๋งอิ๋งครับ ฮอดหน้างานแล้วครับ โรงเรียนบ้านบอระบือ มีผู้มีผู้หลงไปสองโรงเรียนบ่
บอมาดีเลย
อ๋อมาเลย
ผมมาฮอดนี่เลยนี่
แต่ว่าโค้งเขาคุณ
มันมีอยู่นี่บอระบือสามบอระบือ
เนี่ยโรงเรียนเขาหันให้หันมาผิด
เพราะว่ามันมันพิมพ์ว่าโรงเรียนบ้านบรบือ
เราต้องไปจองที่จอดรถไว้
อ๋อ
บ่กล้าไปเลยเพราะว่ายานมันออกบ่ได้
ใช่
ข้างหลัง
ออกไปไหนยัง
มันตั้งหัน กัปตันหนีไปว่าแม่น
บอมันก็สั่งมาผิดแล้วเขาก็มีบอกจอดรถ
เออสิจอดนี่เนาะ
คนออกผิดถ้าผิดกันไหลเป็นอย่างนี้ทุกปวด
แล้วขี่ไตสะพานแล้ว เอาแล้ว โอ้ย
อุ้ย อุ้ยพี่สอง
ต้นน้ำต้นต้น
โอ้
เสด็จ
ย เร็ว
เสด็จ
โอ้ย
นี่แหละคือการใช้ของแท้จ้า
<laughs>
บอกใครเอาขอบคุณกำลังใจครับพอกันแค่ไหนยังมีแม่กินทุกคนครับสวัสดีครับ
หิวของจริง
นี่เซเว่นอยู่ไหน
เฮ้ยที่ของม่วงที่ของม่วง
สมทอดสิบ่ได้ทารถขวนวะ
โรงเรียนบ้านบรบือพดุง บรบือราชพดุง
โอ้นี่ครับสถานที่แรงนี่ สนามดีครับ อ้าวสวัสดีครับ ห้วยว่ามันคุณครูไหม เบิ่งไกลๆว่ามันครูว่ามันครูโรงเรียนนี่ไหม
สวัสดีครับพันลง
โอ้ยเราคือนักมวยเลยบ้านข่อยจะว่ากระโจน
ฮะ แมน
อยู่ประตู
ก็พาเมียงไปอยู่ตัวสองคน
ความแปดสิบแปดบอกเรียกไปโรงเรียนหน่อย
เออ มันสามบอระเบือได้อยู่นี่
มาหอจังมุง
เดี๋ยวลองบินเยอะๆไปไอ้บินเยอะๆบินเยอะๆเออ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 
อืม
เขียนในนนคือมันคือของข่อยป่ะ เขียนของมันแตกเสือก็ไม่บุย
เดี๋ยวการมันอยู่ไก่แล้วกับเธอแล้ว
เออเออว่าเออนั่นบุญไซคือจะมันขาวนี่แหละ
สวัสดีครับ พอดีแล้วเขียนนะ
โรงเรียนบรบืออำเภอบรบือ
บ้านบ้านบ้านนั่น
โรงเรียนบ้านบรบือบอก
ครับครับ ถ้าบอระเบือพุ่นนี่ บอระบือมัธยมนี่ครับสองบอระบือพุ่นนี่
โรงเรียนบ้าน
ครับ
ผมไปที่แรกมาหันละ
ส่งไปสมัครเจดอจอทหารเนี่ย
ว่าตีละกว่าตีละกาเลย
ตอนแรกคิดว่าเอาคุณครูครูบ้าว่าซั่นอันนี้ว่าอ๋อสงสัยเราเป็นทหาร
คุณครูสอนวิชาหยังนี่
สงสัยเราเป็นทหารเพราะเราตะเบส
กำลังสิถามว่าคุณครูงานนี่เพิ่นเป็นงานหยังว่าสิถาม
ผู้วิชายังหัว
ฮะ
เพศศึกษา
ว้า
เออ
ไอ้บัตรเนี่ยรถแม่สูงถ่ายกันจะไหวบัตรขาสันไง
โอ้ไอ้บัตรสูงซ้ำ
ไอ้นนจะสูงเท่าไหร่ อันนี้สูงกว่าหกสิบ
คอยไปร้อยเก้าสิบแล้วกัน
บ่ร้อยเจ็ดสิบแต่ว่าตัวใหญ่ไหม
นี่อันนี้แห้งรอดนี่
อ่า
เอาแล้วเอาแล้วถ่ายรูปแล้วหนึ่งสอง ว่าสองบาทแล้ว เอามายืนเฮ็ดเลี้ยงกันนะยืนเลี้ยงกันเฮ็ด
สนามดีสนามดีมากมาก
นี่อันอันนี้มันติดอันนี้เราเข้ามาไม่ได้
สำนีแล้วก็อ้าวพยากันชัย
โจไหมเออ
เบนก็เข้ามาทางนี้เดี๋ยวมัน
แมนแมนผมขอว่าทางก่อสร้างแล้ว
อ้าฝ่ายกับว่ามีเพิ่นกับว่าลงทุนเลยเนาะ
มันหน่อยหน่อย
ครับ โรงเรียนบ้านบอระบือ
ถ่ายรูปลงมาเลย
อำเภอบอระบือ จังหวัด
ผมบอกคืออันนี้
ขอละคือ
มหาสารคา ม
อำเภอขอละคือ
พี่โพแม่โอ้ย
เมืองมันแก้ว
ยกหน่อยสิท้อง
ก็คือดันใส่สามร้อยเหรียญได้ว่าผม
ช่วงก็พอการใช้อยู่ว่ามิแต่มันเกลียว
เท่าใดเหรียญก็
เอาเดี๋ยว
สามร้อย
เอาเบอร์สมัยกินมันเกลียวเลยวะสิ
อุ้ยหนาหนาวมาไปหมด
เป็นจังหวัดรถ
มัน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 
มันเกลียวโป้
ตัดมันสามสิบเอ็ดมาแม่นบ่
มันเผามันเผา
มันฮอดวันที่สามสิบเอ็ดแม่นบ่
เวทีเขาเก็บของแล้วกว่าจะขี่รถมาหอน
ไอ้เมื่อกี้นี่ได้แล้วครับ
แก้วมาสั่นคนนอนรับผมก็รู้
อืม
นี่น้องหมานี่น้องหมา
เรื่อง เพราะว่าคนชีบ่รับดอกคนรับตอนไหนบุเนี่ย
อันนี้มันเล่าว่าเราอยู่หัวนั่น
นั่นเรากำลังเปิดแต่ว่าเราสิบ่สุกเด้เรา
เราก็บอกเงินเขา
ไผล่ะ
เราว่าเราสุกบ่แพ้
เออปั๊บปั๊บท่านน่ะปั๊บปั๊บปั๊บ
จะเป็นงานของ
ผู้ใดก็
อีเดี๋ยวเราเราบอก
บ่เราว่าให้คอนบอยมาสุกเอง
แน่
โอ้นั่นบ่เรากำลังสิเปิดน่ะเราสิทุบลูกกุญแจ
เราก็บอกเอิ้นเรา
เราสิฝ่าไป
แล้วว่า
ไป
ตีไก่
ไป
เอิ้นหมู่มาด้วยว่าซั่น
ไปเฮาได้คลิปหนึ่ง
เราสิฝ่าไปตีไก่
ข่อยข่อยไปเอากุญแจก่อนท่านว่าแม่ปั๊บปั๊บ
เออไปไปได้คลิปหนึ่ง
จะตรวจแล้วไหม
ไป ไอ้เวียดไปเปิดหัวซอยพัดลง
หัวซะเนี่ยอันรถรถเขาว่าจะเขาหันไอ้เขานี้บ่ได้ว่าซั่น
เราขอแห้งเฮา
ท่านไอ้พ่อ
เออไป
เจ็บท้องเนาะปวดเยี่ยวเป็นตาแตกที่หยังเนาะ
ไปซอยเรา
เพื่อนเพื่อนมาให้ไป
นี่เด้เราเอิ้นพระเอกนนท์ตะแรกน่ะ พระเอกนนท์เรามาฮอดที่แรกเราขอแห้ง ไป
คุณว่า
ทุบ
พอแห้ง
กุญแจอ้วนทุบประ
ผมแน่ผมจะไปตีไก่ว่าสั่น
แต่ว่าบ่มีแฮง
ไอ้รถมาหอดตอนไหนครับเนี่ย
ผมหอดผมว่าผมอาจจะมาหอดก่อนหมู่อยู่
มา
เพราะผมว่าจอดเลยดิแต่ว่าหังแต่ว่าหังไปสี่หม่องจะมาหอดนี่
ออกมาก่อน
เออ
บ่ระเบือลายแห้งแบบบ่ระเบือลายแห้งบ่ลงตัวหม่องบ่ระเบิดลาย
ฝนตกน้ำทางบ่ ว่าหมายถึงว่าฝนตกบ่
เบิดทางครับ
อ๋อ
พ่อต้นแวะบ้านบ่พ่อต้น
ครับ ครับแม่นปั๊บพอตุนไปบาด
พวกตัวออกมาที่หลังก็พอใช่
ได้ดินไปก็ได้ใจอ่อนแอได้กลับบ้านนิดนึงว่าซั่น
ครับผู้เฒ่าก่อน
อุ้ย ผมนอนในรถเนาะผมที่แต่ผมคิดว่าไม่หลุดมาอยู่กับรถ
เออเว้าเรื่องเหตุการณ์อยู่กรุงเทพแม่นบ่ที่มันไหวแม่นบ่
แม่นครับ
เออ
วัยรุ่นอยู่นี่คือสิดื้อแท้ผมว่า
ผมนี่บ่รู้เรื่องเลยเพราะว่าผมคิดว่าเจ้าของวินก็เลยสิไปนอนอู หมอหน่วยได้ทักไปพอดีว่าแผ่นดินไหวเหรอว่าสั่น ผมไม่รู้เลยว่าสิ
เปิดสามารถทางนี้บ่มีคนเนาะทางนี้คือบ่มีคนน่ะดอก
อืม เออเจอแล้วติ
มันรถเปิดแอร์โดนมันเหมือนเป็นอิหยัง
คลิปโล
เอ้า
ได้ว่าซั่น
โอเค
รถพ่อมอดไปจอดจ้อประตูแล้วตอนนั้น
แม่นบ่แม่นพ่อหมอบ่
แม่น มาสด้าแดงแม่นบ่ มันนิสสันบ่แม่นบ่แม่น
นิสสันผมเห็นเห็นจอดตอนที่แรกแล้ว
นิสสันไผบ่
ภารกิจแรกของเรานะครับ
ผมก็ดิ่งไปบลบือสองอันก่อนเด้เพราะว่าเฮาแนวเฮาผ่านตลอดเนาะกสิณเฮาก็ไปกรุงเทพเฮาก็ผ่านนี่บลบือระบือมีแต่ชินเว้ย
มันมาหอนนี่ปั๊บบ่มีป้ายผมก็เลย
เออมันบ่มีป้ายบ่มีหยังเลยอ่ะ
เออ
กลับไปถามแม่ค้าอยู่นั่นอีก
มันบ่มีป้ายล่ะผมก็เลยบ่แน่ใจนะ ถ้ามีป้ายก็พอได้ว่าเออ
แต่ว่าป้ายเพิ่นติดอยู่หนองสิม ว่าซั่นแต่ว่าเวลามาลงลงนี่
บ่มีป้ายเขาเลยบ่รู้
แสดงว่าประตู
ป้ายงานเฮาอยู่ไสบัด
อยู่หนองสิมหมดแล้ว
โอ้โฆษณาอยู่หนองพุ่นแม่เฮียหลังนี่คือเป็นตาอยู่ดีแท้
ไม่ค่อยได้เปิดป่ะครับ
โอ้ ขอแห้งมาอยู่ซอยกัน
งานจังซี่แหละ
โอ้
โอ้ค่อนข้างสิเฟืดเด้อ
แต่มันได้เรียนแล้วมันกันนั่นน่ะหนึ่งสอง
เอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตกล้างก่อน
ย ตกล่างนี่
ตกล้างเดี๋ยวนะ
พระเอกนนท์คือแห้งแท้
หนึ่งสองเออเออ
สมหุ่นเราเยอะอ่ะ
หนึ่งสอง
อ่ะ
เดียวกันได้
โอ้นั่นน่ะได้เออน่ะ
มาถึงมาถึงกับใส่แรงงานเลย
เอา
พลทหารเมื่อกี้ทำได้อยู่ไหม
มันจะออกจากทหารก็ได้
เขาเขาเขาได้ว่าละหกล้อสิบ่ดันอีกว่ะ
บอกเพิ่นเอารถออกให้นี่เด้อรถผู้ใด
เดี๋ยวดันอีกจังหน่อย
โอ้สุดแล้ว
มันต่ำมันนะครับต่ำมันต่ำมัน
อาคารนี้อาคารนี้อิหยังครับนี่
อาจจะเป็นสหกรณ์โรงเรียนหรือเปล่า
บอกเพิ่นเอารถออกให้เด้อรถอันวงมันตีไปสิเขา
มันไม่อะไรบ้างครับมันตกปลาสักคู
พ่อมันสุดซ้ำเนียนบ่
เนียน
เป็นหกล้อเขาสิได้
มันติดเฮียนหลังกันนะ
เขาได้มั้ย
ได้รถพ่วงเพิ่นก็แล่นเขา
ได้ พ่วงกับเขาติ
ไปอยู่แล้วเพราะเขาเจ้าจัดงานบ่เศร้า
นี่
สายไฟเดมันนี่
ได้ได้ได้
โอ้ยสาย
ได้เยอะนะ
เออ
ไฟมันหกเมตรกว่าบ่มีคนถาม
เขาได้แต่ผู้ขับว่าแต่ผู้ขับจะเมานะมันก็จะเขาได้อยู่
หลัง หลังนี้มันเป็นจังหยังสหกรณ์โรงเรียนบ่
เป็นงบประมาณอยู่ซื่อๆบ่มีหยัง
บ่บ่ถ้า ถ้าถ้าแดนเซอร์พอขึ้นนอนได้อยู่ดอกเนาะ ได้อยู่ดอกคนจอดข้างหลัง
มุงมางานปีใหม่เพิ่นก็ขึ้นไปปัดกวาดนอน
เต้นั่นแหละมันเป็นตะอยู่
แม่ของน้องเบื่อได้เท่าไหร่รัก
เต้
คุณทั้งหลังพุ่น
หลาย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 ครับปักไฟตาหลักอยู่
อาคารโรงเรียนหลายเอา เอามาฮอดจอดถึง
แต่วันนี้หันมันไฟจังหน่อยมันเหยียดห่างมันบ่ติด
อืม
อยู่นี่ศาลาหน่อยเนี่ย
เนี่ยมันมีหมองนอนหายยืนบ่ขอ หมองพักหมองเศร้าหมองยังหมอลำแน่
บ่มีแล้วแต่ว่าเพิ่นมาจังไดเพิ่นก็ไปปูสาดนอนกันนำมื้อนี้แหละใต้อาคารนี่
เออเออเออ ห้องน้ำก็ทั้งหลังน่ะติ
เนี่ย น้ำไตมื้อนี้แหละเพิ่นก็ปูนอน
เลือก
ครับ
อยู่นำมื้อนี้
เลือกตามสบาย โอเคครับพี่น้องขอบคุณทุกกำลังใจนะครับขอบคุณทุกการติดตามอย่าลืมครับ
อ้าว พากันเปิดประตูนี่ครับนี่ทางเข้า
เดิน
โรงเรียน บ้านบลบือครับอยู่
มามามา
ข้าง ที่ว่าการอำเภอบลบือนะครับ
คนไทยอยู่นี่เนาะมาหม่องใดมันกัน
มา
พักผ่อนหม่องใดกันนอนเล่นกัน
เมื่อแรง แรงมาให้กำลังใจกันได้
หมอลำคณะใดมามันก็ปูสาดกันนอนอยู่นั่นแหละ
นะครับ ให้กำลังใจกันได้นะครับแรงเนี่ยที่โรงเรียนบ้านบลบืออำเภอบลบือจังหวัดมหาสารคามครับ คลิปนี้ฝากพี่น้องไว้จำนี้นะครับขอบคุณที่ติดตามทางช่องสอหนุ่มทะเบียนเจวัน Official ครับเจอกันแรกนี้ครับสวัสดีครับ